นี่นี่รุมน้องนะเนี่ย
เรียบร้อย
นี่นี่รุมน้องนะเนี่ย
เรียบร้อย
นี่นี่รุมน้องนะเนี่ย
เรียบร้อย
นี่นี่รุมน้องนะเนี่ยนี่นี่รุมน้องนะเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่นี่รุมน้องนะเนี่ย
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 เรียบร้อย